ใครกระสุนใครกระสุน
เอาละครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Point Blank นะครับอยู่กับผมคนเดิม DUSIT GAMER นะครับผม ก็หลังจากงานเกมแล้วก็การแข่งขันได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเองก็เสียดายมากที่ไม่ได้ไปงานเกมนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรปีหน้าค่อยว่ากันใหม่เพราะว่าปีนี้ผมไม่ว่างนะทำงานทำงานที่จริงอยากไปนะอยากไป แล้วก็ต้องขอบคุณ น้องออมแล้วก็น้องเอมมี่แล้วก็น้องแล้วก็คุณลูกจันทร์ด้วยนะครับที่เอาโค้ด แล้วก็เอาคงเอาโค้ดแล้วก็ซื้อไอเทม อะไรให้ผมในงานเกมนะครับต้องขอบคุณมากๆถ้าไม่ได้ทั้งสามคนนี้ผมไม่มีสิทธิ์เลยนะครับที่ผมจะได้ตัวอักษรนะครับอ่าเก็บครบหรือเปล่าครับตัวอักษรนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ไปงานเกมนะครับผมเนาะอักษรตอนนี้ผมเก็บครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วต้องขอขอบคุณ คุณทุกคนทุกท่านนะครับต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับที่ช่วยเหลือผมนะครับผมเนาะทั้งน้องลูกจันทร์น้องออมแล้วก็เอมมี่นะครับที่ช่วยจนตอนนี้อ่าตัวอักษรผมครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจริงๆเนี่ยใครที่ไปงานเกมอยู่แล้วอ่ะคุณไม่ต้องคุณไม่ต้องเก็บตัวอักษรก็ได้สำหรับคนที่ไปงานเกมนะเพราะว่า ของที่ขายในร้านค้าเนี่ยออนไลน์ที่ต้องเก็บตัวอักษรที่เราจะเข้ากันวันที่แปดธันวาเนี่ยนะมันมีขายในงานเกมอยู่แล้วถ้าใครไปก็ไม่ต้องเก็บก็ได้หรือจะเก็บก็ได้อันนี้แล้วแล้วแต่เนาะส่วนตัวผมไม่ได้ไปเพราะฉะนั้นผมจะเป็นต้องเก็บตัวอักษรให้ครบนะครับผมก็แน่นอนครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็รอเข้าช็อปนะช็อปก็จะเข้าวันที่สิบสี่นะเพราะว่าถ้าถ้าถ้าอ่านตามที่เขาบอกอ่ะเขาบอกว่าเขาจะเปิดอ่าให้เปิดให้ เปิดให้เข้าจริงวันที่แปดถึงสิบสี่ธันวานะครับผมเนาะแปด แปด แปด แปดวันจันทร์อ่ะแปดวันจันทร์นะครับผมเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับแน่นอนว่าไอเทมที่ผมจะซื้อเนี่ยมีด้วยกันอยู่สองอย่างที่น่าสนใจนะครับผมเนาะก็จะเป็นตัวของ Barrett นะครับถ้าถ้าซื้อทันนะ Barrett อะ Barrett นี่ สองแสน cash ขายหนึ่งร้อยกระบอกถ้าถ้าซื้อทันแต่ถ้าซื้อไม่ทันผมก็จะซื้อเป็นไอเทมตรวจดูเลือดละกัน เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน cash นะครับผมเนาะก็ประมาณนี้นะครับผมเนาะสำหรับงานเกมนะครับไหนใครไปงานเกมก็มาคุยกันตารางใต้คลิปได้นะครับมาเม้นบอกมาเม้นขิงมาเม้นอวดกันได้ว่าเฮ้ยผมไปผมได้นู่นได้นี่อะไรเงี้ยนะขิงกันได้นะครับโอเคเนาะไอ้ครับผมก็ไม่ได้ไปอ่ะอ่ะโอเคนะไหนๆก็วันนี้ก็เรื่องตัวอักษรก็ครบไปเป็นที่เรียบร้อยละ งั้นเราก็มาถลุง cash กันดีกว่านะครับผมเนาะถลุง cash cash ผมเหลืออยู่ที่ห้าห้าหมื่นแปด ห้าหมื่นแปดเก้าร้อยนะครับไอเทมที่จะถลุงก็จะเป็นตัวนี้นะครับเป็นกล่องสีทองตัวนี้ผมไม่รู้นะว่าได้อ่าน่าจะเป็นเป็นมีดมีดอะไรเนี่ยมีดมีดคู่อ่ะ <laughs> อ่านไม่ออกเลยกู <laughs> ใช่ไหมมีดคู่เปล่ามา แป๊บนึงนะมีดคู่เปล่ามีดคู่เปล่ามีดคู่กระดูกเปล่าอ๋อโอเคเป็นมีดคู่กระดูกนะเป็นมีดคู่กระดูกโอเคครับผมไม่ได้สนใจว่าตัวว่าผมจะเปิดได้มีดคู่ถาวรนะแต่สิ่งที่ผมสนใจก็คือตั๋วทองนะครับอ่า Gold Token ที่จะเอาไปใช้แลกของถาวรที่หน้าเว็บผมสนใจ Gold Token ตัวนี้นะผมไม่ได้สนใจมีดมีดคู่ถาวรนะจะได้ไม่ได้ก็ช่างหัวมันไม่ไม่ได้ซีเรียสนะครับผมเนาะโอเคซื้อเลย จัดไปคือมันจะสิ้นเดือนแล้วผมต้องรีบเคลียร์ cash ให้มันหมดนะครับ ได้อะไรมั่งเนี่ย ในหมัดเปล่าเจ็ดวันวะในเป่าผมไดวะ mini axe วะ โอ้โห อือโอ้โห ได้เป่าผมสามสิบวันวะ โอเคก็ก็ถือว่าดีนะ เพราะว่าผมได้ gold token มาสามสิบอันนะครับอ่ะเปิดไปอีกสิบกล่องครับจัดไป ต้องการจริงคือ gold token นะครับเปิดได้ได้เยอะๆโอ้โหกล่องเทา โอ้โห อือหือได้เป่าผม mini axe ว่ะ mini axe หมัด mini axe หมัด mini axe mini axe mini axe <laughs> ใจคอพี่ไม่ออกอย่างอื่นเลยเหรอ อ่ะถลุงต่อไปครับจัดไปให้ cash มันหมดแต่กระผมเนาะ ได้เป่าผมหมัดอีกแล้ว mini axe mini axe หมัด mini axe ได้เป่าผมหมัด mini axe โอเคจัดไป นี่น่าจะสุดท้ายละ โอ้โหไปไปเปิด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  mini axe ออกเยอะมากเลยวะ <laughs> cash เหลืออะไรเหลือหมื่นเก้าร้อย อ่ะซื้อไปหกชิ้นอ่ะเราต้องถลุงให้หมดเราต้องถลุงให้หมดอย่าให้เหลืออย่าให้เหลืออย่าให้เหลือ อ๋อได้สามสิบวันว่ะมาทำไมวะได้ไฟผมไม่เล่นอ่ะ <laughs> ไอ้ไดเป่าผมไม่เล่นนะแต่ว่าโอเคไม่เป็นไร เราได้เอ่อ gold token สามสิบชิ้นนะครับถือว่าโอเคอยู่ เพราะว่าจุดประสงค์หลักผมคือ gold token นะครับผมเนาะเหลืออะไรเนี่ยเหลือสามพันสี่ สามพันสี่อ่ะซื้อไปกล่องหนึ่งอ่ะ ถลุง cash ให้หมด mini axe เจ็ดวัน โอเค mini axe ครับ cash เหลืออะไรเนี่ยเหลือสี่ร้อยถ้าเหลือสี่ร้อยต้องใช้ไอ้นี่เว้ยอะไรวะ ต้องซื้อต้องซื้อนี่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  ต้องซื้ออันนี้ไว้ซื้อสี่อันไว้ <laughs> ต้องซื้อนี่สี่อันหนึ่งสองสามสี่อ่าซื้อสี่อันสี่ร้อย cash หน้าหมดไปที่เรียบร้อยโอ้โหใช้ cash ได้คุ้มค่ามากว่ะ ใช้จนหมดเลยว่ะ นะใครไม่รู้จะเอา cash ไปทำอะไรก็มาซื้อตัวนี้ได้นะครับกล่องละร้อยนะโอเคจบเล็กๆน้อยๆโอเคครับผมก็เดี๋ยวมาดูตั๋วทองผมมีไหนว่าตั๋วทองอ่ะโอ้โห gold token ขึ้นมาหกร้อยหกร้อยเก้าสิบชิ้นนะครับหกร้อยเก้าสิบชิ้นถามว่าได้มาเยอะไหมก็ ก็ไม่ได้มาเยอะขนาดนั้นแต่ก็ถือว่าโอเคนะโอเคอยู่สำหรับ gold token นะครับก็จะประมาณนี้เนาะโอเคครับผมก็เดี๋ยวเราเข้ามาแล้วเราก็ไปเล่นกันดีกว่าก็น่าจะเล่น เอส เอ สามเนี่ยแหละก็ช่วงนี้ติดมากกับ เอส เอ สามนะโอเคไปเอาละครับผมเราเข้าเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะนี่ mini axe mini axe ผมได้มาเจ็ดสิบสามวันนะส่วน ได้เป่าผมก็ประมาณแปดสิบสองวันนะ ก็ไม่ค่อยเล่นอ่ะไม่ค่อยเล่นหรอกก็เออไม่เป็นไรช่างมันเถอะ นะมา mini axe คนไม่ค่อยเล่นแล้วนะมีดตัวนี้ mini axe ระยะมันสั้นด้วยนะเดี๋ยวนี้เขาก็เล่นมีดใหม่ๆมีดแรงๆกัน แต่ผมชอบท่าท่าหยิบมันนะมันเท่ดี เรียบร้อยเนี่ยเก็บเรียบ เอ เอส สาม เห็นไหม <laughs> เห็นว่า เอ เอส สาม จะโดน nerf นะ เออ nerf nerf ก็ดีนะ ถ้า nerf ก็ดี เพราะพี่แกแรงมากอะ อุ้ยไม่ทันหัวแตกว่ะ ชอบท่าควงมาก ยิงไปก่อน ยิงไปก่อน กระสุนเราเยอะ กระสุนเราเยอะ เราอย่าไปซีเรียส ผมยิงค้างเลยนะ ผมไม่ได้ยิงคุมอะไรขนาดนั้นอะ ผมค้างแล้วก็ลากเอา จะเปลืองกระสุนหน่อยถ้าเล่นแบบผมนะ เพราะผมยิงค้างเลยนะ ผมไม่ค่อยคุม อันนี้ยิงไปก่อน โดนก็โดน ไม่โดนก็แล้วไป อุ้ย เรียบร้อยแตก อื้อหือ เพื่อนร้าน เซ็งจัด อื้อหือ ไม่ทันว่ะ ได้ตัวเดียว อืม หัวแตก เรียบร้อย ดักก็ได้ บุกก็ได้ ไอเทสสาม ปืนพี่แกแรง ไม่ออกมาเลย อืม เกือบตาย เกือบตาย ดีนะหลบทัน เติมเลือดกัน โอ้โห อมตะ เรียบร้อย เติมเลือดกัน เติมเลือดกัน อุ้ย ไม่ทัน ไม่น่ากระโดดเลย โดนลาด ยิงตั้งนาน อุ้ย อมตะ อืม ไม่ทัน เฮ้ยทีมผมมีคนนึง โอเคเรียบร้อย คลิปในวันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับผมเป็นคลิปสั้นๆนะครับ บ๊ายบาย